สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการครูที่ปรึกษาอีกครั้งหนึ่งครับ ผมแจ็คไรเดอร์กลับมาเพื่อที่จะได้พูดคุยนะครับเก็บแขกรับเชิญในห้องที่ปรึกษายุค New Normal ของเรา วันนี้ฮะ ผมมีผอ.ขอปรึกษาท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งคลุกคลีแล้วก็อยู่กับเด็กๆของผอ.เนี่ยนะครับมาเป็นระยะเวลานาน จนทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงครับ โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญก็คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเด็กๆในยุคปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่เข้ามาตอบโจทย์ความสะดวกสบายในชีวิตเยอะมากเหลือเกิน จนทำให้ผอ.ท่านนี้ครับเป็นห่วงว่า เอ๊ะและในเมื่อมันสบายขนาดนี้ วันหนึ่งถ้าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเขาอยู่ได้ไหมนะฮะหรือถ้าจำเป็นจะต้องอยู่ในชีวิตแบบนี้มีความสะดวกสบายเยอะแยะ เตรียมพร้อมเด็กเหล่านี้อย่างไรดี วันนี้ครับนะฮะมีผอ.ขอปรึกษานั่งอยู่ในห้องนี้กับเราด้วยนะครับต้อนรับนะฮะผอ.เอกอมรใจจงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแจ็ค
นะฮะ ผอ.มาจากโรงเรียนบ้านย่าปล้องจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะเป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งอยู่กับเด็กๆเยอะแยะมากมาย แล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็ง่ายนะชีวิตนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
แค่กดก็ได้ทุกอย่าง นะฮะเตรียมพร้อมเด็กๆเหล่านี้อย่างไรต้องปรึกษาท่านนี้เลยนะฮะต้อนรับนะฮะครูที่ปรึกษาของเราครับครูใหญ่ผอ.วิเชียรชัยบังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาล่ะนะฮะก่อนอื่นเลยครับผมย้ำก่อนว่าเรามีเวลา 20 นาทีในการพูดคุยกันนะครับผอ.ใช้เวลาให้เต็มที่
ครับผม โอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผอ.เอกครับเวลา 20 นาทีเป็นของผอ.ปรึกษาครูใหญ่ได้เลยครับ
ครูใหญ่ครับ ช่วงที่ผ่านมานี่เราจะสังเกตเห็นว่า เด็กๆของพวกเราหรือแม้แต่ผู้ปกครองเองเนี่ย
ครับ
ใช้ชีวิตค่อนข้างจะเฉยชาแล้วก็ชอบความสะดวกสบายเป็นหลัก
อืม อืม
นะบางครั้งจะต้องไปแสวงหาความสะดวกสบายจากพวก ร้านสะดวกซื้อหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกตัวเอง
ครับ
จนทำให้ มีความรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ
สุดท้ายนี่จำเป็นจะต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากคนอื่นต้องรอความช่วยเหลือจากคนอื่นถึงจะใช้ชีวิตอยู่ได้ ในฐานะที่เราเป็นครูเนี่ย เราน่าจะใช้หรือว่าจะใช้วิธีหรือช่วยเหลือเขายังไงครับครูใหญ่
อืม
ที่บอกว่าต้องรอการช่วยเหลือจากคนอื่นนี่รอแบบไหนครับ
ยกตัวอย่างเช่นผู้ใหญ่เวลาที่จะมาโรงเรียนเด็กๆนะครับเวลามาโรงเรียนถ้าไม่มีผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่จะทำกับข้าวหรืออะไรให้กินก็ต้องรอถ้าไม่รอก็ ไม่ได้กิน
อืม
บางคนมาโรงเรียนแทบไม่ได้ทานอาหาร
อืม
อืม
อ๋อ
ถ้าไม่มีตังค์ในกระเป๋าก็แทบจะไม่มีอาหารเช้ากินอย่างนี้
โอเค
อืม
เป็นต้นนะครับผู้ใหญ่
อืม
อืม
ทำกับข้าวเองไม่เป็น
คือหมายถึงว่าเด็กๆถูกหล่อหลอมความสะดวกสบายจนอ้าวถ้าไม่ทำให้ก็ไม่กินก็ได้อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ประมาณนั้น
แทนที่สมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นเราก็เอาก็ออกไปหากินเองสิเพื่อให้ไปโรงเรียนทัน
ใช่
หรือทำยังไงก็ได้ให้เราไปต่อได้
ทั้งที่มีไข่ในตู้เย็น มีเตาแก๊ส
<laughs> เออ
กับข้าวง่ายๆทำกินเองไม่ได้
เออ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เออเออ
แสดงว่าทักษะชีวิตนี่หายไปเลยเนาะ
โอ้โห
ไอ้ทักษะชีวิตที่หายไปเนี่ยเพราะว่า ทั้งระบบการศึกษาและก็ในครอบครัวเองเนี่ยไม่ให้ความสำคัญแล้วนะ
อืม อืม
มีคนทำแทนให้
อืม
ทีนี้พอมีคนทำแทนให้เนี่ยไอ้ทักษะจำเป็นจากทักษะชีวิตพวกนี้มันหายไปเลย
อืม
แล้วก็ระบบการศึกษาเองก็ไม่ได้ตระหนักนะ
อืม
ตอนนี้ระบบการศึกษาเองก็เราก็พยายามแค่จะฝึกฝนผู้เรียนให้รู้ให้มีทักษะที่จะไปตอบโจทย์ ระบบการใช้ชีวิตหรือระบบงานบนสายพานแบบฟาร์มนะ
อืม
ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าอย่างแรกที่เราควรจะทำนะก็คืออาจจะต้องหาวิธีปลุกนะปลุกให้เขาตื่นนะ
อืม
หรือไม่งั้นก็สร้างความตระหนักรู้ให้เกิดขึ้นกับเขานะแต่นี่ไม่ง่ายนะแต่ว่าถ้าเราเริ่มจากถ้าไม่เริ่มจากการตระหนักรู้เนี่ยสิ่งที่เราทำลงไปมันเป็นสักแค่ทำนะเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะอันนี้ก็เรื่องยากเนาะ
อืม อืม อืม
อันแรก พอสร้างความตระหนักรู้เสร็จแล้วก็ต้องมาออกแบบกิจกรรมที่จะให้เขาเกิดการเรียนรู้
อืม
เพราะถ้าเราออกแบบดีเนี่ยไอ้พวกทักษะพวกนี้มันจะกลับคืนมาดีอยู่แล้ว
อืม
นะแล้วก็ที่สองออกแบบระบบนิเวศด้วยแปลว่าในโรงเรียนนั้นต้องเป็นระบบนิเวศที่เด็กจะต้องได้ใช้ทักษะชีวิตจริงๆนะ
อืม
เขาต้องล้างจานเองนะเขามีโอกาสที่จะทำกับข้าวกินเองไม่ใช่รอแม่ครัวนะเขามีโอกาสที่จะปลูกผักเพื่อจะเอาผักนั้นมาทำกินเองนะเพราะการดีไซน์พวกนี้มันจะอยู่ใน
อืม อืม อืม
โครงสร้างที่โรงเรียนมีอำนาจในการทำได้อยู่แล้ว
อืม
เราปลุกเขาเราสร้างความตระหนักก่อนอันแรกออกแบบกิจกรรมเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยที่เขาได้ต้องกลับมาฟื้นทักษะชีวิตเหล่านี้ แล้วก็เปลี่ยนระบบนิเวศในนั้นให้เขาได้มีโอกาสได้ทำได้ใช้ทักษะนั้นมากๆนะ
อืม นะฮะเมื่อเห็นอย่างนี้ในฐานะผอ.ก็เหมือนกับจะต้องลงมือทำนะกำหนดกฎเกณฑ์บางอย่างนะครับเพื่อที่จะเสริมตรงนี้ให้เขาที่โรงเรียนของผอ.มีอะไรแบบนี้บ้างนะครับ
ใช่ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนโครงสร้างในการจัดการเรียนรู้อยู่นะ เปลี่ยนกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้คุณครูเนี่ย พานักเรียน สู่การปฏิบัติลงมือจริงๆแต่ว่าบางครั้งเนี่ย
ครับ
การลงมือฝ่ายเดียวคล้ายๆกับการปรบมือข้างเดียวเนาะ มันก็ได้ระดับหนึ่งแต่เมื่อกลับไปที่บ้านเขาก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะ ใช้ทักษะตรงนั้นอีกแต่ครูใหญ่พูดก็น่าคิดก็คือว่ามันจะต้องช่วยกันและมันจะเป็นเรื่องยากพอสมควรอยู่
อืม
แต่ผมเชื่อคำหนึ่งว่าที่ครูใหญ่พูดถ้าขาดเปลี่ยนแปลง คือถ้าเราเปลี่ยนโครงสร้างมันหรือเปลี่ยน เปลี่ยนระบบของมันวิถีชีวิตเด็กๆก็จะเปลี่ยนอยู่แต่เราก็คาดหวังว่าจะต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายๆฝ่าย
ครับ อืม
น่า
แต่อย่างน้อยถือว่าโรงเรียนเริ่มทำก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้ว
ครับทีนี้การจัดการเรียนรู้เราก็จะมีการกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ
อ่า ครับ
คือใช้หลายๆวิชามารวมกันผู้เรียนก็จะได้มีโอกาส
อืม
ได้ใช้ทักษะในการใช้ชีวิตของตัวเองเพิ่มมากขึ้น แต่มันก็ยังปรากฏให้เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับคุณแจ็คครับ
นะเพราะฉะนั้นในคำตอบจากคำถามของผอ.เอกค่อนข้างชัดเจนนะครูใหญ่บอกว่าก็ลงในฐานะที่โรงเรียนเป็นผู้ที่สามารถจะกำหนดนโยบายหรือว่าสอดแทรกสิ่งเหล่านี้ได้ถือว่าเริ่มต้นถูกต้องแล้วครับ
ครับ
นะฮะมีประเด็นต่อไปไหมครับ
เมื่อเราเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยโรงเรียนก็โอเคละปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ใหม่ละ
ครับ
แต่ว่าตัวที่สำคัญอันหนึ่งก็คือตัวหลักสูตร การศึกษาเนาะ
อ่า
คุณใหญ่คิดว่าหลักสูตรแบบไหนที่มันจะช่วยให้เด็กของพวกเราหรือว่า อนาคต ที่จะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะก้าวข้ามเรื่องพวกนี้ได้ ควรจะเป็นหลักสูตรแบบไหนและมีลักษณะยังไงครับครูใหญ่
อืม
คือตัวหลักสูตรเองเนี่ยมันมีอยู่3มิตินะมีตัวหลักสูตรแล้วก็มีตัวกระบวนการจัดการเรียนการสอนแล้วก็มีตัวการประเมิน ผมว่าสิ่งที่เราทำได้เลยในโรงเรียนก็คือไม่ใช่การที่จะรอหลักสูตรกลางเนาะ เราก็พยายามทำกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่มีความหมาย
อืม
แปลว่าเป็นกระบวนการเรียนการสอนที่มีเป้าหมายนะมีเป้าหมายไม่ใช่แค่ส่งพวกเขาเหล่านั้นไปสู่ฟาร์มนะ
อืม
เรากำลังทำให้เขาเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตชีวานะ
อืม
เพราะกระบวนการออกแบบการเรียนการสอนจึงสำคัญมากและก็อยู่ในมือของพ่อและครูด้วย เราอาจจะเริ่มต้นจากเราเห็นว่ากระบวนการเรียนการสอนแบบเดิมเนี่ยคือส่งต่อวิชาใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เราต้องไม่ใช่ที่จะทำแบบนั้น
อืม
เราต้องอาจจะแทนที่จะออกแบบการส่งต่อวิชาคือเราออกแบบสถานการณ์และโจทย์ใหม่เลย
อืม
ซึ่งไอสถานการณ์และโจทย์ใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กเผชิญอยู่แล้ว แล้วให้เขาพยายามแสวงหาข้อมูลความรู้มาเพื่อแก้โจทย์นั้น แล้วทุกครั้งที่แก้โจทย์ลงไปเนี่ยต้องให้เขาได้มีโอกาส reflection เพื่อสกัดให้เกิดความเข้าใจชุดหนึ่งแล้วให้เขาได้ทำด้วย
อืม
ให้เขาได้ใช้ด้วย
ครับ
วนอยู่อย่างเงี้ยครับเราให้โจทย์ เขาประมวลความรู้ความเข้าใจที่มีอยู่แล้วก็ สร้างข้อสรุปเชิงหลักการ
ครับ
ลงมือใช้ reflection ให้โจทย์ใหม่อยู่เงี้ยครับ
ครับ อืม
มันก็กลายเป็นว่าโอ้เขาตอบสนองต่อโลกอย่างปัจจุบันทันด่วนนะเท่าทันการนะ
อืม อืม อืม
แล้วสิ่งที่เขาตอบสนองนั้นเขาก็รู้ได้ทันทีว่าแบบนี้ใช้ได้หรือแบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วในที่สุดไอ้ทักษะที่จำเป็นคือทักษะชีวิตที่มีชีวิตชีวาเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นโดยที่เราก็ไม่ต้องไปแย่งชิงต่อสู้กับเพื่อให้เปลี่ยนหลักสูตรอะไรใหญ่โตมากมายนะ
อ่าฮะ เมื่อกี้ผมติดอยู่ตรงคำว่า ส่งต่อวิชาจริงๆอ่ะผมเนื่องจากผมไม่ได้เป็นนักการศึกษานะฮะไอ้วิธีการแบบส่งต่อวิชาเนี่ยมันคือยังไงแล้วมันสร้างผลเสียยังไงครับครูใหญ่ครับ
ก็คือ concept ของการศึกษาเดิมคือเรามีหลักสูตรและในหลักสูตรนั้นมีความรู้ที่เราจำเป็นในแต่ละวิชา
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้ที่จำเป็นในแต่ละวิชาเนี่ยจะถูก ครูเป็นผู้ส่งต่อ จากที่ตัวเองรู้หรือจากหลักสูตรที่มีอยู่ไปให้ผู้เรียนได้รู้
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งไอ้แบบเนี้ยมันเป็นกรอบความคิดเก่าเป็นกรอบความคิดที่จะสร้างคนเข้าสู่ระบบ
อ๋อ
ไม่ใช่สร้างคนเพื่อตอบสนองต่อระบบ
อ๋อ
คือตัวนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะครับคุณแจ็คเพราะว่าครูเองเนี่ยเราติด
โอเคครับ ครับ
mindset เรื่องนี้เยอะมากใช่ไหมครับ
อืม
แล้วการที่จะมา create สถานการณ์และก็ create โจทย์เนี่ยก็ไม่ง่ายเพราะมีความท้าทายแต่มันเป็นไปได้เพราะในรอบตัวเขาเนี่ยมันมีสถานการณ์เต็มไปหมดเลย
เออ ใช่ครับ อืม ฮะ
เช่นสมมุติว่า เรามีส่วนประกอบที่จะทำอาหารเท่านี้
อืม
ครับ
เราจะทำอาหารยังไงยังได้ครบสารอาหารที่ครบอยู่แล้วก็ยังได้พลังงานที่เพียงพอ
อ่า
มันก็กลายเป็นว่าอ๋อฉันกำลังเผชิญหน้าอยู่กับโจทย์ใหม่แล้วก็ฉันพยายามจะหาความรู้ที่มีทั้งหมดทั้งความรู้วิธีการปรุงทั้งความรู้เรื่องคุณสมบัติของมันแต่ละอย่าง
อืม
แล้วมาจัดการลงมือทำแล้วก็ตรวจสอบสะท้อนผลว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่ามันได้ครบถ้วนตามโจทย์ไหม ขณะเดียวกันเขาได้ทำมันจริงๆไง แล้วมันเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี้ยได้ผ่านการ
อืม
สร้างสารความสุขที่สำคัญก็คือไอเซโรโทนินใช่ไหมครับ
ครับ
มันไม่ใช่ว่ารอผลแล้วค่อยมีความสุขแต่ขณะที่ฉันทำโอ้ฉันมีความสุขจังเลยและขณะที่ทำนี้ยังได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนด้วยออกซิโทซินก็หลั่งไง อ๋อรู้สึกว่าฉันมั่นคงนะเพื่อนก็พลอยเห็นด้วยกับฉันนะแล้วในสุดอันนี้จะเป็นเครื่องมือให้เราที่จะอยู่ในโลกอย่างมีชีวิตชีวาได้นะอะไรเงี้ยนะ
อืม อ๋อเข้าใจแล้วฮะเข้าใจแล้วฮะ พอเปรียบเทียบกับการทำอาหารโอ้ถ้าสมัยก่อนผมเรียนกพอ
อืม
มีไข่มีหมูสับ
อ่า
มีข้าว
อ่า
นะฮะครูคงจะบอกว่าวันนี้เรามาทำข้าวไข่เจียวหมูสับกันเถอะแต่ถ้าวันนี้สร้างสถานการณ์คือมีไข่มีหมูสับมีข้าว
อ่า
ทำอะไรกันดี
มาทำเมนูใหม่กันไหมเออ
ทำอะไรกันดี
โอเค
แต่ตอนนี้
เขาอาจจะเป็นไข่เจียวหมูสับก็ได้
ความตระหนักต่อเรื่องนี้ตอนนี้ก็น้อยลงเพราะว่า
ฮะ
เราคนรอบข้างหรือแม้แต่ครูเองก็รู้สึกว่าโอ้มันมีคนทำไว้แล้ว
อืม อ่า
เออ
ในร้านสะดวกซื้อมีทุกอย่างอร่อยด้วย
อ่า
อ่า
ซึ่งวิธีคิดแบบนี้แหละกำลังทำลายทักษะชีวิตของเขานะ
อืม
คือมีไข่ <laughs> มีหมูสับมีข้าวเรามาทำอะไรกันเถอะแต่เด็กจะคิดว่าไปซื้อร้านสะดวกซื้อก็ได้
เออ ไม่กินยังดีกว่าอีกเออไม่กินดีกว่าทำเอง
มี <laughs> ไม่ต้องทำก็ได้เออเพราะว่ามันมีอยู่แล้วสะดวกสบายง่ายโอ้โหอันตรายเหมือนกันนะฮะ
เออ
ครับ
เรื่องนี้อ่ะโอเคเห็นภาพเลยนะครับตอนนี้ไป
เดี๋ยวคุณแจ็คนิดนึง
ครับ
เรื่องหลักสูตรนี่ยังติดอยู่นิดนึง
ได้ครับ
เออคุณครูใหญ่บอกว่าเราสามารถ create หลักสูตรของเราเองได้แล้ว
ครับ
บ้าง ในระดับหนึ่งแล้วล่ะกระบวนการจัดการเรียนรู้เราก็ create ได้แล้วล่ะในระดับโรงเรียน แต่มันมีอันหนึงจำเป็นไหมครูใหญ่ที่เราจะต้องทำความเข้าใจร่วมกันให้มันเข้าใจตรงกันจริงๆว่า เป้าหมายของการจัดการศึกษาของพวกเราจริงๆเนี่ย ทำไปเพื่ออะไร เพื่อให้เด็กหรือผู้ใหญ่ในอนาคตของเราเป็นแบบไหนนี่ต้องเข้าใจให้มันตรงกันไหมเพราะว่าตอนนี้เข้าใจว่าต่างคนต่างเข้าใจไม่ตรงกันนะผมว่า
มันมีประเด็นว่ามันมีคนที่เข้าใจไม่ตรงกัน
ใช่
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ตรงกันเท่าไหร่นะ จริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายการศึกษามันมีทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะไกลใช่ไหม
ใช่
ระยะสั้นก็คือขณะที่จัดการเรียนการสอนเนี่ยเด็กควรจะบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ครูจะจัด
อืม
ถ้าบรรลุได้ก็ ถือว่าสำเร็จระยะสั้นถ้าบรรลุไม่ได้ครูก็ต้องช่วยให้บรรลุนี่ระยะสั้นเนาะ
ครับ
แต่ไม่ได้แปลว่าระยะสั้นนี้จะส่งผลต่อระยะกลางเช่นเขาอาจจะต้องมีอาชีพเขาอาจจะต้องมีงานไม่เป็นอาชีพก็ได้เป็นงานเขาจะต้องมีวิธีการดำเนินชีวิตอันนี้เป็นระยะกลางเนาะ
ครับ
ส่วนระยะไกลก็เขาอาจจะต้องมีชีวิตที่มีสุขภาวะนะ
ครับ
มีสุขภาพกายใจสังคมนะ
อ่า
อะไรอย่างนี้นะ
อืม
ทีนี้เวลา ทั้งผู้ปกครองและครูเนี่ยทุกคนก็จะมีบทบาทไม่เหมือนกันใช่ไหมผู้ปกครองก็อาจจะอยากให้ลูกมีอาชีพดีมีรายได้มี
ครับ
อยู่ได้ดีอย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่า
ส่วนครูก็อยากให้เธอได้จบได้เกรด 4ได้จบจากโรงเรียนชั้นไป
อ่า ครับ
มันย่อมเป็นอะไรที่ ไม่ตรงกันนักเพราะการที่จะทำให้ตรงกันได้เนี่ยผมว่าทั้งครูและผู้ปกครองเนี่ยจำเป็นต้องมีชุมชนที่จะเรียนรู้ร่วมกัน
ครับ อ่า
เพราะถ้าขาดการมีชุมชนเนี่ยผมมองว่าทั้งครูและผู้ปกครองเองไม่เท่าทันโลกนะ
อ่า
มิติบางอย่างเนี่ยผู้ปกครองเนี่ย รับรู้โลกอีกแบบหนึ่งมิติบางอย่างครูรับรู้โลกอีกแบบหนึ่งถ้ามีชุมชนหรือเรียกขอบเนี่ยนะ Community of Practice เนี่ยนะถ้ามีขอบเสียเนี่ยแล้วก็เจอกัน สนทนากัน 2-3 เดือนครั้ง 2-3 เดือนครั้งอยู่เรื่อยๆมันก็จะค่อยๆปรับ ความคาดหวังปรับเป้าหมายให้ค่อยๆเข้ามาใกล้ๆกันเห็นเป็นสิ่งที่กลมๆคล้ายๆกันอย่างเงี้ยผมว่านี่จะช่วยได้เยอะมากเลยแล้วเราก็จะสู้ได้นะ
เพราะฉะนั้นสำคัญคือต้องมีพื้นที่ที่ทุกคนจะได้คุยกัน
ครับ
นะฮะเพื่อที่ผมว่ามันทุกอย่างมันปรับไปตามสถานการณ์แล้วก็ปรับไปตามเวลาด้วยแต่เมื่อได้คุยกันบ่อยขึ้นเราจะปรับไปในทางเดียวกันแล้วมันจะเกิดผลที่ชัดเจนขึ้น
ครับ
นะฮะไปครับผอ.เอกครับเคลียร์ไหมประเด็นนี้
โอเคคำตอบนี้เคลียร์แล้วครับ
คำตอบนี้เคลียร์เลยนะครับเดินต่อเพราะว่ามีเวลาอีก6นาทีของผอ.เอกครับถ้าพร้อมแล้วปรึกษาครูใหญ่ต่อได้ครับ
จากคำตอบของผู้ใหญ่เมื่อกี้ก็จะโยงไปที่คำถามที่3พอดีเลยครับน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายด้วย
ครับ ครับ
เมื่อเราเข้าใจเรื่องหลักสูตรไม่ตรงกันผู้ใหญ่บอกว่าเราจะต้องมีโอกาสที่จะต้องทำความเข้าใจกับผู้ปกครองเนาะ
ครับ
ให้เข้าใจละ
ฮะ
ทีเนี้ย ผู้ปกครองบางท่านนี่ก็พอใจว่าลูกมาโรงเรียนแล้วได้คะแนนสูงๆเกรดดีๆ
อ่า
นะครับมีความสุข
<laughs> อ่า
ผู้ปกครองบางท่าน มาโรงเรียนแล้วกลับไปบ้านพอใจที่ลูกเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมกลับไปบ้านช่วยเหลืองานพ่อแม่นะทำงานแล้วก็พฤติกรรมเปลี่ยน
คือ ความมุ่งหวังของแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันเลยโอ้
ไม่เหมือนกัน ในขณะที่ทั้งโรงเรียนมันมีเป็นร้อยๆคุณครูใหญ่จะแนะนำยังไงว่าทำยังไงโรงเรียนถึงจะสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองได้ให้ตรงกันในเรื่องของเป้าหมายการศึกษาแล้วหรือจะแก้ปัญหาในเรื่องของเนี่ยแหละความเป็นมนุษย์ฟาร์มเนี่ยแหละ
ครอบครัว โอ้โห โอ้โห
ครูใหญ่ครับ
ก็ ความเข้าใจ ที่จะ ค่อยๆให้ผู้ปกครองและครูเข้าใจตรงนั้นก็สร้างขอบนั่นแหละนะ
ฮะ
แล้วก็มีประเด็นที่จะคุยกัน
ครับ
แล้วก็เวลาสื่อสารผมมองว่า เราต้องโฟกัส สิ่งสำคัญไม่เยอะ เพราะอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อ
ผู้ปกครองเองก็จับได้ยาก
อืม
ถ้าอยากจะ ให้เด็กได้ชนะ ในการดำเนินชีวิตที่มีสุขภาวะทางระยะกลางและระยะยาวนะครับเราก็จับสักอย่างสิที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเช่นสมมุติว่าสติ
ครับ
เราจะมีกระบวนการที่จะฝึกฝนให้เด็กมีความชำนาญในการใช้สติ เราต้องการที่จะให้เขามีสติเพราะว่าเราต้องการให้ผู้เรียนนั้นมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ ไอ้ critical thinking เนี่ยจะมีผลต่อการตัดสินใจที่จะนำพาชีวิตของฉันแบบไหนไม่ใช่ลอยไปตามกระแสของสังคมบริโภคนิยมสังคมวัตถุนิยมใช่ไหมครับเพราะถ้าเราสื่อสารแค่2เรื่องนี้นะถ้าผมมองนะถ้าโรงเรียนผอ.สื่อสารแค่ว่าเฮ้ยสำคัญมากเลยนะที่เราจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยในระยะยาวแล้วเขาเป็น มนุษย์ที่มีชีวิตชีวาแล้วก็มีความสุขเนี่ยมีสุขภาวะที่ดีเนี่ย
ครับ
เราต้องเริ่มต้นที่ฝึกสติ แล้ว
อืม
โรงเรียนก็ต้องออกแบบกิจกรรมในการฝึกสติแล้วให้แสดงผลได้จริงๆว่าเขามีสติจริงๆอันที่สองก็คือออกแบบกระบวนการอย่างเช่นการให้โจทย์หรือสถานการณ์ที่ผมว่านี่แหละในที่สุดแล้วมันจะเกิด
อืม ครับ อา ฮะ
critical thinking
อา
ผู้เรียนสามารถที่จะประมวลข้อมูลเยอะมากแล้วก็สร้างทางเลือกในการตัดสินใจได้หลายทาง
ครับ
แล้วเลือกอย่างมีเหตุมีผลได้
อืม
ถ้าเราสื่อสารสองเรื่องนี้ มันก็สั้นมันง่ายมันชัดแล้วก็ทำขอบผู้ปกครองอยู่เรื่อยๆในที่สุดทุกคนก็จะเห็นเป้าหมายเดียวกันที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสู้กับความเป็นมนุษย์ฟาร์มได้
ต้องไปค้นเจอให้เจอ แก่นที่เราจะเกาะแบบนี้ให้ได้
ครับ
ครับ
นะฮะเพราะเป้าหมายเยอะ
สรุปว่าครูใหญ่ครับเป้าหมายที่เราจะคุยกับผู้ปกครองเนี่ยควรจะเป็นเป้าหมายระยะยาว ใช่ไหมครับ
อืม
คือควรจะเป็นเป้าหมายระยะยาวเพราะว่า
อืม
ข้อหนึ่งนี่ผมมองว่าผู้ปกครองทุกคนเนี่ยประจักษ์ชัดแก่ตัวเองแล้ว
อืม
ว่าตัวเองประสบอะไร
ใช่
ทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตสุขภาพทางเศรษฐกิจการเมืองการอะไรต่างๆเนี่ยเขาประสบแล้วแล้วสามารถที่จะเอาบทเรียนของเขาที่ประสบเนี่ยคุณอยากให้ลูกเจออย่างนี้ไหมจากบทเรียนของเขาได้มันพูดง่าย
ใช่
เนาะแต่ว่าถ้าโรงเรียนผอ.สร้างขอบได้เนี่ยมันจะได้ทุกอย่าง
อา
ครับ
นะเริ่มพูดคุยกันจากขอบก่อนแล้วเข้าใจว่าเริ่มต้นแล้วนะผอ.ใช่ไหม
อา ฮะ
เริ่มต้นแล้วครับ
ฮะ
ในการสร้างขอบผู้ปกครอง มันก็จะ
เป็นยังไงบ้างครับผอเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองเหมือนอย่างที่ผู้ใหญ่พูดแหละแต่ว่าความชำนาญในการแค่เริ่มปฏิบัติเนาะบางทีก็อาจจะไม่ถึงขั้นที่ ที่ครูใหญ่ได้เสนอแนะไปต้องเรียนรู้อีกเยอะ
ในขอบมีปัญหามีอุปสรรคไหมครับจริงๆอยู่กับครูใหญ่แบบนี้ด้วยลองแชร์ปัญหาที่เราเริ่มทำสิ่งนี้แล้วเผื่อครูใหญ่จะแนะนำแนวทางอะไร
ประเด็นแรกในการขอบผู้ปกครองที่มีปัญหาก็คือความเข้าใจของคนทำขอบเองนี่แหละ ผู้ทำนี่แหละ
ก็คือครูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
คือความเข้าใจและความชัดเจนในเป้าหมายของการทำว่าจริงๆแล้วทำเพื่ออะไร นะบางคนก็ทำแค่ เข้าใจแค่ว่าทำเพื่อที่จะได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแต่จริงๆไม่ใช่ นะถ้าตามที่ข้อเสนอแนะของผู้ใหญ่ก็คือจะต้องทำเพื่อเปลี่ยน mindset ของผู้ปกครองแล้วก็เปลี่ยนความเชื่อของผู้ปกครองให้ได้ อันนั้นแหละจึงจะสำเร็จทีนี้การจะทำให้เปลี่ยน mindset และก็ความเชื่อของผู้ปกครองเนี่ย ต้องเรียนรู้อีกเยอะต้องใช้เทคนิคและความชำนาญนะผมว่า
ฮะ ฮะ
ครับคุณแจ็ค
ครับมีอะไรที่เป็นตัวเร่งหรือว่าตัวส่งเสริมในมุมนี้ได้บ้างครับครูใหญ่ครับ
ตัว ค
อืม
รูที่จะทำขอบทุกครั้งที่จะเป็นผู้เข้าไปเชื่อมต่อให้ผู้ปกครองคุยกันแลกเปลี่ยนกันแล้วก็เปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ครับ อืม
ตัวครูเองก็ต้องมีชุมชนที่จะเขาเรียกว่าชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพนะ
อ๋อ
ก็คือต้องมา
ครูก็ต้องมีขอบเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้
ต้องมีก่อน
โอ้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 
เพราะว่าจะได้ช่วยกัน
ครับ
เพราะลำพังทำคนเดียวเนี่ยมุมมองต่อ mindset เนี่ยมันแคบ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทุกคนออกแบบเสร็จแล้วก่อนที่จะทำกับผู้ปกครองแล้วก็มาแชร์กันแล้วทุกคนเติมเต็มกันและกันแล้วก็สร้างมุมมองเพิ่ม มันค่อยๆขยายขอบเขตความเข้าใจและไอ้ขอบเขตความเข้าใจที่ขยายออกเนี่ยมันไปครอบคลุมกับ ความเชื่อ ต่างๆเพื่อจะ ทำให้มันกลมๆมากขึ้นอ่ะทำให้มัน ไม่แหลมคมอ่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ชัดเจนมากนะแต่มันอยู่ในกลมๆนี้แหละอะไรประมาณนี้นะ
อืม
และเวลานำเสนอออกไปหรือพาผู้ปกครองทำขอบออกไปมันก็จะได้ผลวะ
อืม อืมซึ่งในขอบของครูเองก็จะช่วยกันเล็มขอบเล็มนู่นนี่นั่นโน่นให้มัน
ถูกครับ ถูกครับ
ภาพมันเอาชัดขึ้นชัดขึ้น
ครับ ครับ
เวลาที่มันแคบลงมันจะความชัดมันจะชัดขึ้นทันที
ครับ
อ๋อ โอ้โอเคครับหันไปดูเวลาหมดเวลาพอดีครับผอ.เอกครับแต่ว่าวันนี้ผมว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยโดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาไทยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
กับผอ.เอกก็ ถือว่าเคลียร์เลยนะฮะ
ผมได้ประโยชน์จากการที่ได้มาคุยกับครูใหญ่แล้วก็คุณแจ็ควันนี้เยอะมากครับ
ครับ โอเคนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆครับที่มาร่วมพูดคุยกันผอ.เอกขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณแจ็คที่ให้โอกาสครับ
ขอบคุณครูใหญ่ของเราด้วยขอบคุณมากครับ
ต้องขอขอบคุณครูใหญ่และทางรายการที่ได้มีโอกาสได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันวันนี้คำตอบของครูใหญ่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่า จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องยึดหลักสูตรแกนกลางเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้เองได้เป็นคำสั้นๆแต่ว่ามีความหมายสำหรับคนในวงการศึกษาที่ต้องไปขบคิดและเอาไปใช้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ